คุณชอบ Call of Duty ไหม และบรรยากาศแบบ Apex Legends ล่ะ แล้วก็สามารถของตัวละครแบบ Valorant ล่ะ ทุกๆ อย่างที่พูดมาอยู่ในเกมนี้แล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมรภูมิที่ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับปืนและยุทโธปกรณ์มากมาย และก็เงิน ใช่ เงิน สวัสดี ฉัน Crazy แห่งกลุ่ม MaskDemo และขอต้อนรับเข้าสู่ Blood Strike ก็อย่างที่เกริ่นมาเลย หากนายชอบ Call of Duty Apex Legends Valorant ก็จงไปเล่นมันซะ หยอกหยอกเกมนี้ได้รวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน จึงกลายมาเป็นเกมแนว FPS Battle Royale สุดเข้มข้น ซึ่งตัวเกมถูกปรับมาให้เหมาะกับอุปกรณ์ที่มีสเปคต่ำและมีพื้นที่จัดเก็บน้อย เออ โทรศัพท์เรามันกระจอก และที่สำคัญเป็นเกมฟรี ขอพูดถึงระบบของเกมแบบคร่าวๆก่อน มีตู้กาชามาหลอกล่อใจ มี skin ปืนสุดเฟี้ยวฟ้าวแต่ไม่ฟ้าวเฟี้ยวเพิ่ม stack ปืนถือว่าแจ่ม มีการแต่งปืนเพื่อนำเข้าสู่สนามจริง ระบบนี้ผมชอบเพราะคล้าย Call of Duty ดี ช่วงนี้กำลังติด มีตัวละครพร้อมกับความสามารถเฉพาะตัวแต่เสียดายตัวละครน้อยไปหน่อย อาจจะต้องรออัปเดตนะ มี Battle Pass เพื่อเพิ่มความจนให้กับเรา เยี่ยม งั้นเรามาพูดถึงตัวเกมกันเลยดีกว่า Gameplay จะเล่นแบบ Battle Royale หรือสามารถเปลี่ยนไปเล่นแบบ PVP ตายเกิดใหม่ได้ มีระบบลง rank เพื่อแสดงขีดความสามารถในตัวคุณ ขอพูดถึง Battle Royale ก่อนเลย เป้าหมายคือทำยังไงก็ได้เพื่อให้ตัวนายอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย หลักการเล่นก็เหมือนกับ Battle Royale ปกติเลย หาอาวุธ หาชุดเกราะ หากล่องปฐมพยาบาล แล้วก็เงิน นายคงมีคำถามสินะว่าเงินใช้ทำอะไรได้ ได้หลายอย่างตั้งแต่ซื้อของจำพวกปืน ซื้อรถ ซื้ออุปกรณ์ที่เราแต่ง ซื้อได้กระทั่งชีวิตของเจ้าโง่ที่พลาดท่าตายไปอย่างง่ายดาย ก็ยังซื้อได้แล้วนะ เจ๋งดี หรือกระทั่งซื้อ UAV เพื่อสอดแนมตำแหน่งของศัตรูชั่วคราวได้เลย ต่อไปการเล่นแบบ PVP การเล่นแบบนี้มีข้อดีคือประหยัดเวลาจบใน 20 นาที เป้าหมายคือเก็บฝั่งตรงข้ามให้เรียบ ซื้ออุปกรณ์ที่ดีกว่าเพื่อสังหารศัตรู การอธิบายจบแล้ว ไปดูตอนเล่นกันเลย Let's go ขอต้อนรับเข้าสู่ Blood Strike ก็ไปเจอมาในPlay Store นะฮะ เรามาลองเล่นกันดีกว่า พอเข้ามาในตัวเกมหน้าต่างนี้จะเป็นการเลือกตัวละครนะฮะ ก็จะมีคาเคนความสามารถคือหลาย ๆ อย่างน้ำวนอะไรอย่างนี้ โอเค เราจะต้องรีบตัว เราต้องรีบเลือกตัว เราขอเล่นเป็นทางด้านของเจ็ตแล้วกัน เฮ้ย ตัวนี้แหละ ระเบิดขีปนาวุธนะฮะ ความสามารถของเขานั่นก็คือการปล่อยไปทางด้านของ missile นะฮะ
Missile bombardment on its way.
ลงมาจากฟากฟ้า เยี่ยม เอาละเราจะหาที่โดดที่ดีๆ โดดลงที่ company ไม่ใช่ ว้าว ก็สำหรับโทรศัพท์สเปคต่ำนี่ถือว่าลื่นเอาเรื่องแล้วท่านผู้ชม เพราะว่าผมถ่ายด้วยนะ มันก็เลยจะแบบว่าปกติจะกระตุกนิดนึง แต่อันนี้จะลื่นมากเป็นพิเศษ เพราะว่าตัวเกมถูกปรับมาให้กับคนที่โทรศัพท์ไม่ค่อยแรงอย่างเรานั่นเอง ถือว่าหาเกมสนุกสนุกเล่นเพลินๆไป อุ๊ย โทษจ้ะ ต้องปรับให้ปุ่มมันจางเพราะว่าท่านผู้ชมจะได้เห็น หน้าจอได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง เราต้องเก็บเงินด้วย เพื่อนำไปซื้อของ วิธีการหาเงิน นะฮะ มันจะมีวิธีนี้ด้วย วิ เอาหรือจากปืนทอง ไม่รู้คือปืนอะไรแต่ขอทองไว้ก่อนเราจะสอนการหาเงินกันนะฮะก็มีการรับภารกิจไล่ล่า อันนี้ไล่ล่าเราก็จะมีเป้าหมาย ให้เราตามล่า นะฮะเวลาเป้าหมายคือ4นาที โดยบริบูรณ์เราจะต้องตามหาเขาโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฆ่าแบบ ว้าว กำลังยิงกันอยู่เลย ขออนุญาตหาเป้าหมาย เป้าหมายอยู่ใกล้นี้
Loadout airdrop incoming.
เช็ค ข้างหน้า ยิงอยู่ตรงไหน เป้าหมายข้ายังไม่ตายยังไม่ตายเพราะว่าข้ายังไม่มีเงิน ไอ้นี่หรือเปล่าใช่ด้วยได้ 3,000 จ้าขอบคุณครับสำหรับเงินราง ลูกซอง ลูกซองสีทองนี่มันดีจริงๆเลย เฮ้ยใครเดิน ใคร เฮ้ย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 ข้างหน้าข้างหน้าเฮ้ย ว้า <laughs> มันเดินมา โอ้โหหัวทุกนัดจบแล้ว ไม่เป็นไรเรายังโดดร่มหนีได้อยู่ลงได้อยู่ เราจะไม่ลงไปที่เราตายนะฮะเพราะเราเป็นขี้ขลาด เราจะเปลี่ยน <laughs> ฟาร์มตังใหม่ตั้งแต่ต้นเลย อะไรก็ไม่รู้หยิบมาเถอะ สีมันจางจนไม่รู้เลยเป็นสีอะไรสีอะไร ตังค์ตอนนี้เรารวยเรามี 7,000 แล้วท่านผู้ชมภารกิจไล่ๆเอา ใช่ปะ ใช่ เล็ง เคาะไปเคาะไป กูเคาะไม่โดนน่ะ ตายไหมตายไหม เอ้ยอีกนิดเดียวนัดเดียว สุดท้ายแล้ว จบ หัวแตกด้วย เยี่ยม ใช่ปะวะ อย่าให้กูต้อง air strike อันนี้ระเบิดอะไรไม่รู้โยนไปก่อนเรียกร้องความสนใจ อุ้ย พี่แกวิ่งแล้ว มาข้างหน้าแล้ว ชิด ยืน
Enemy hit!
จะสไลด์ทำไมเดี๋ยวโอ้ ลุกลุกลุกสิลุกอย่าเพิ่งนั่ง
Missile bombardment on its way.
ไม่สาย ปั๊ม ปั๊มตายไหม สักทีโอ้โหโดนขนาดไม่ตายเว้ยเฮ้ย วิ่งชาร์จ ทอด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  ข้าลงมาแล้ว เฮ้ยมันไปไหนแล้ว มันต้องอยู่แถวนี้ดิ โอ้โห วิ่งหนีไวแล้วไปแล้วหายไปไหนแล้วไม่รู้ ปันไปหายไปแล้วท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นใจเย็น สายตาผ้าเบลอ กระสุนหมด <laughs>
Missile bombardment on its way.
ต่อ ยี่ ตายซะตายวงซะข้าไม่มีกระสุนแล้ว โอ้ยโอ้ย
Enemy squad wiped out.
วาย ตายเว้ยเฮ้ย
Sniper rifle ammo here.
เสียงใครวะ เสียงใครวะ เฮ้ยฝนตก เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย <laughs> อะไรวะน่ะ นี่เต็มนัดเต็มนิ้ว
Eliminate.
ใคร
Taking fire.
Double kill.
กำลังดูพระเจ้าอยู่เดี๋ยว เมื่อกี้สอยนกอยู่ ข้างหน้ามีนี่ฮะ ยุทโธปกรณ์ของเราเราสามารถใช้ได้ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็เปิดกล่อง airdrop หยิบมาเลยจ้า ปืนที่เราอุตส่าห์แต่งมา ว้าว ได้ใช้แล้วก๊อก ข้างหน้า
Enemy hit!
กอดท้อง แตก
Mega kill!
หลัง เยี่ยม ข้างหลัง ข้างๆ ข้างใน ในบ้าน จ้ะ ระเบิดควันนำร่องนี่เอ้าไม่ใช่ระเบิดไฟ โดนอุ้ย <laughs> นำร่องไปในบ้านเพื่อไป เอ้ามันหายไปไหนวะ กูจะช่างหัวมันละโอ้
Taking fire!
ใครสลันเฮโย กระสุน โอ้ สภาพกูยิงกับมันนี่ โอ้โหกูแย่กว่าเยอะเลย
Enemy hit!
โอ้ย ยิงยากยิงเย็นเว้ย จบแล้ว <laughs> จบแล้ว เราจะไปลงแบบว่าที่ที่ไม่ค่อยมีคนอยากจะลง ประเทศไทยจอกหยอก ขอให้แก ฟาร์มอย่างเต็มที่ แล้วแตกตายอย่างสมบูรณ์ หุ้ย เอามันออกดิ โอเค อยากได้อ่ะ เปิด เอ้าไม่เปิดให้กูเว้ยเฮ้ย เปิดสิ แม่ ข้างหน้า
Taking fire!
มีข้างหน้ายิง ไม่เห็น อยู่ไหน ผมมา
Enemy hit! Enemy squad wiped out!
จบ มีคนเดิน
Taking fire!
อ้ออ้ออ้อ แปลกละ วางน้ำวน
Vortex blast engaged.
โดน ศัตรู ไรซึ่งยางอาย
Enemy hit! Target eliminated.
หัวแตกตายเรียบร้อย เผา อ่ะ ไม่สะทบสะท้านเว้ยเฮ้ย สองตัว ยิงกันอยู่ แจม สวย ใครมาด้านหลัง ข้างหน้า
Taking hits!
เจ็บเจ็บ เว้ยอ่ะ กูจะไป report ลงตีหู โอ้บอท เต็มหัวเต็มนัดเต็มเหนียว ฟิก ยู มันยิงไปไหนวะเมื่อกี้ เฮ้ยยิงใคร เฮ้ยตรงนั้นมีใคร วิ่งอยู่ วิ่งสไลด์ ไม่โดน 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 โอ้ไอ้ ชูวับปะจ้ะว้า นิ่งๆนี้แหละ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาเงินมาเลยตรงนี้ อุ้ย
Taking hits!
ไม่เห็นละ ว้าโอ้โหโอ้โหยิง ได้หนักหน่วงมากนายเราขออนุญาต หลบหลังก้อนหินได้ด่วนเลย
Using a bandage.
มันเป็นปืนอะไรวะเนี่ย ทำไมมึงยิงแม่นกว่ากูอีกวะกูเป็นปืน sniper นะกูลำกล้องกูมันยาวกว่านะเฮ้ย มามึงอย่ามายิงกูเอามา เฮ้ย ขอหมุนเต็มนัดสักนัดกูวะ ไปไหนแล้วอยู่ด้านหลังหลังรถอยู่ ขาเห็นขา นั่นแหละ เต็ม โอ้ยวงแม่งบีบัมเพื่อวุย มึงมาเข้ามาใกล้ๆกูมา
Vortex blast engaged.
ไปเลย
Taking fire!
<laughs> ไม่ตายด้วยมึงโดนระเบิดมึงไม่ตายกูก็งงเหมือนกัน
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go.